กดแล้วบอกเลยนะ
ค่ะ อ่า ก็คือบัตรนี้นะคะทุกคนไหนองุ่นให้เพื่อนๆดูสิคะ บัตรนี้นะคะเป็นบัตรที่องุ่นนะคะ ไปเล่านิทานนะคะสามเรื่องกับคุณครูนะคะแล้วก็ได้บัตรนี้มาใช่ไหมคะอ่ะองุ่นเล่านิทานเรื่องอะไรบ้างคะถึงได้บัตรนี้มา
เรื่องเจ๊สอง ตัว
ค่ะ
แล้วก็ กุกุหลาบผู้ยโสโอหัง
ค่ะ แล้วก็
ก็ คุณยายตามัว
อ๋อ คุณยายตามัวโอ้แม่ไม่เคยได้ยินเลย แล้วทีนี้องุ่นจะไปร้านพิซซ่าใช่ไหมคะตอนเนี้ย ตอนนี้เรากำลังพาองุ่นไปร้านพิซซ่านะคะ เอาบัตรนี้นะคะ ไปแลกพิซซ่าถาดเล็กใช่ไหมลูก ถาดเล็กหนึ่งถาดนะคะ อ่า เดี๋ยวตามองุ่นไปที่ร้านพิซซ่าเลยนะคะองุ่นหันมาหน่อยเอาบอกทุกคนหน่อยเล่าหน่อย
เดี๋ยวตอนนี้เรา กำลังไปที่ร้านพิซซ่า กันนะคะ
ค่ะ
แต่หนูต้องเดินอีกแล้ว
ต้องเดินอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านพิซซ่าเนาะ
ทุกคนรู้ไหมว่าเราอยู่ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเย็นอ่ะยังไม่กลับบ้านเลยยังไม่กลับบ้านเลย
อ๋อ โอเค ตื่นแต่เช้าไปเรียนพิเศษใช่ไหมคะ ยังไม่ถึงบ้านเลย เดี๋ยวแวะร้านพิซซ่าแล้วค่อยกลับบ้านเนาะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราเราตามองุ่นไปร้านพิซซ่าเลยนะคะทุกคน
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านพิซซ่าคอมพานีแล้ว
อ๋อ เราจะมาแลกซื้อที่ร้านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวพิซซ่าคอมพานี
โอเค เดี๋ยวเข้าไปกันเลยนะคะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านพิซซ่าคอมพานี
โอเค เข้าไปเลยค่ะ
แล้วถ้าค่ะหนูอยากให้พ่อไปด้วย
อ่า ไม่เดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปรอพ่อ มาแล้วค่ะ
ดูดิทุกคน
น่ากินมากเลยใช่ไหมคะอ่ะ ดึงลูก ดึงอ่ะ
โอ้
<laughs> ร้านพิซซ่า อ่ะถามพี่เขาก่อน ถามสิคะ <laughs>
ตอนนี้นะคะมีผู้ปกครองมาสแกนแล้วแต่
พูดดังๆหน่อย
สแกนไม่ติดมีผู้ปกครองมาสแกนแต่สแกนไม่ติด
อ๋อ ก็คือมีคนเอาบัตรมาแลกพิซซ่าแล้วใช่ไหมคะ
มาก
แต่ว่าสแกนไม่ติดเนาะ อ่านี้เขากำลังรอเช็คให้อยู่นะคะว่า
เป็นไรไม่
จะแลกได้หรือเปล่ามาลุ้นนะคะ
อย่างนี้โอเคค่ะทุกคน
พูดดังๆค่ะ
ตอนนี้นะคะ พี่เขา กำลังสแกนอยู่ โอเคค่ะทุกคน
พูดเสียงดังหน่อยนะคะ
ตอนนี้ เรากำลังเลือกหน้า
พิซซ่าใช่ไหมคะอ่ะตอนนี้องุ่น
เรา
กำลังจะเลือกหน้าพิซซ่า
เราได้แค่ไซส์เนี้ยแล้วได้ไซส์เล็กสุดหนูใช้อันนี้ไม่รู้
ค่ะเราได้เป็นถาดเล็กใช่ไหมคะ
ถาดเล็กมากเล็กประมาณเนี้ย
โอเค
เนี่ยแม่หนูหนูจะเทียบให้ดูเล็กประมาณนี้
ได้ค่ะแล้วองุ่นเลือกหน้าไหนคะ
แม่แม่นึงเทียบให้ดูอันนี้คือถาดเล็กสุด นี่ถาดประมาณกลางอันนี้ถาดใหญ่
ค่ะ ไหนเอาวางลงสิลูกมองไม่เห็นอ๋อ โอเคงั้นองุ่นเลือกหน้าก่อน เอาหน้าไหนดี เอาหน้าไหนดีคะ
จริงๆหนูไม่ชอบปูอัดนะ
อ๋อเหรอแต่หนูชอบสับปะรดกับแฮมใช่ไหม
พี่บอก
ก็เลยเลือกหน้า
บอกบอกพี่เขาได้ไหมว่า
พี่เขาทำแล้วไม่ทันแล้ว โอเค ไม่เอาลูกไม่ไปตรงนั้น ครัวพี่เขาอยู่ข้างหลังนู่นน่ะ นั่งรอก่อนนะคะนี่องุ่นสั่งไปแล้วเนาะเดี๋ยวองุ่นจะนั่งรอใช่ไหมคะ
หนูอยากกินที่ร้าน
อยากกินอะไรนะ
อยากกินอันนี้ที่ร้านได้ไหม
ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวกินที่ร้านก่อนนะคะ
ใช่ค่ะทุกคนเราได้กินแล้ว
ได้กินแล้ว อร่อยไหมคะ อ๋อนี่พี่เขาช่วยเลยนะเนี่ย ระวังเลย ตัดเล็กใช่ไหม
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็ไป กินมากันแล้ว
กินพิซซ่ามาแล้วใช่ไหมคะภารกิจคอมพลีทแล้ว
ทุกคนน้องแมว
ค่ะ
น้องแมวเต็มเลย
โอเคงั้นให้องุ่นลาเพื่อนๆหน่อย
สำหรับคลิปนี้นะคะแล้วก็จบกันเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแจ้งกด subscribe ให้หนูด้วยนะคะบ๊ายบายกดกระดิ่ง
ค่ะ
กด แชร์
ค่ะฝากติดตามองุ่นด้วยนะคะ